คุณร้องไห้ได้นะครับ ถ้าคุณเสียใจ ผมเป็นหมอที่ดูแลคุณรวีวรรณก่อนที่ท่านจะเสีย
หมอ แม่ไม่ไหวแล้วจริง
ๆในกรณีของผู้ป่วยระยะสุดท้ายผมคงต้องบอกว่า
แม่ แม่เป็นอะไร
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เมื่อคืนมีผู้เสียชีวิตครับเป็นคนไข้ของที่นี่
แม่ผมก็รักษาที่โรงพยาบาลนี้ แม่ผมก็เสียก่อนกำหนดเหมือนกัน
เราเจอนี่ผู้กอง
การฉีดสารเข้าเส้นเป็นวิธีของการทำการุณยฆาตฆาตกรน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล
ยังเจ็บอยู่ไหมครับ
พอบอกว่ามีเบาะแสเพิ่มเติม
คนดีอย่างหมอกันฆ่าใครไม่ได้หมอกันไม่ใช่ฆาตกรครับ
ขอบคุณนะทิว ขอบคุณที่ วันนี้คุณมาอยู่ข้างๆผม
อย่าลืมหน้าที่พวกเรารักษากฎหมายนะผู้กอง
ผมว่าผู้กองเขาเชื่อทุกอย่างที่ผมพูด แล้วถ้าคนไข้เขาอยากตายเองล่ะถ้าเขามาขอให้ช่วยให้ทำให้เขาตาย
ผมไม่เถียงเรื่องยากับหมอหมอก็อย่าเถียงเรื่องกฎหมายกับผม
อย่าเอาตำรวจมายุ่งกับเรื่องนี้
หมออย่าขยับ
นี่คุณคิดว่าผมทำอย่างนั้นกับคนไข้ตัวเองเหรอ
ผู้ใดที่ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานต้องระวังโทษประหารชีวิต
ถ้าสมมุติว่าเป็นผมขึ้นมาจริงๆนี่ผู้กองจะทำไง
ก็จับสิครับ
ใครมันหลอกใครกันแน่
การุณยฆาตเริ่มวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD สนับสนุนโดย